ททบ 5 ร่วมกับ บริษัทด็อกเตอร์วาไรตี้จำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นนะครับ พุธนี้อยู่กับผมพัชระปัญญายงและทีมงานนะครับ เราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า fund flow ที่มีการโยกเข้ามาในตลาดไทย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนใน equity หรือตราสารหนี้เองก็ดีทำให้เงินบาทนั้นแข็งค่าขึ้นในรอบ 7 เดือนเลยก็ว่าได้นะครับ จะยังมี flow เข้ามาอย่างต่อเนื่องหรือไม่ วันนี้พูดคุยกันทั้งในแง่ของการลงทุนในหุ้น และการลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะไปเจาะลึกกันนะครับไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับ มาดู weekly positive momentum กันครับ 3 ตัวที่ทีมงานของเราเขย่ากันมานะครับว่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มไหนกันบ้าง เริ่มที่กลุ่มแรกครับ อย่างที่เห็นบนหน้าจอนะครับ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ครับนี่ยังเป็นกลุ่มที่น่าจะมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับและสามารถเป็นบวกได้นะครับและยังมีผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างที่จะเติบโตในเชิงบวกนะครับกลุ่มที่2ครับนั่นคือในส่วนของท่องเที่ยวและสันทนาการนะครับแน่นอนนะฮะมีหลากหลายปัจจัยนะครับตั้งแต่คสช.เข้ามามีการปรับเปลี่ยนทำให้ท่องเที่ยวและสันทนาการนั้นก็กลับมาเป็นบวกเช่นเดียวกันนะครับกลุ่มที่3ครับกลุ่มพลังงานและสาธารณูปโภคนะครับใช่ว่ามีการเข้ามาควบคุมอำนาจแล้วนะฮะจะไม่มีการลงทุนระบบสาธารณูปโภคต่อ ตอนนี้มีการเลือกนะฮะว่าจะลงทุนในจุดไหนบ้าง แล้วก็ priority นั้นเป็นอย่างไรนะครับก็เลือกกันมานะครับ3กลุ่มด้วยกัน และก่อนอื่นฮะที่ไปเจาะลึกกันนะครับว่า 5 ปัจจัยวันนี้นะที่ทีมงานเราหยิบมามีอะไรนะครับดูในส่วนของ Fund Flow ครับแล้วก็ในส่วนของพอร์ตการลงทุนนะฮะว่าแต่ละพอร์ตนั้นมีการแบ่งอย่างไรนะครับล่าสุดนะฮะอันนี้เป็นข้อมูลแรกนะครับนั่นคือในส่วนของข้อมูลของเมื่อวานนี้สถาบันครับยังมีการขายนะครับมีขายออกไปนะฮะ prop trade ขายออกไปเมื่อวานนี้นะครับแต่ต่างประเทศกลับมาซื้อครับ 1,700 กว่าล้านบาท retail seller นะในส่วนของในประเทศเองนะครับ930 ล้านบาทซื้อเข้ากระเป๋ากันไปครับ เพลงต่อไปนะครับนั่นคือในส่วนของการรวบยอดนะฮะตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นมานะครับจนถึงในส่วนของวันที่ 22 นะครับในส่วนของต่างชาตินะฮะนักลงทุนต่างประเทศเองนะครับก็ยังเป็นการ เนี่ยครับอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะฮะส่วนของต่างประเทศยังเป็นการซื้อสุทธินะครับ 18,000 กว่าล้านนะครับ prop trade ครับมีการซื้อกันมา 1,000 กว่าล้านสถาบันขายกันไปครับ 9,000 กว่าล้าน ในประเทศขายสุทธิกันไป 10,000 กว่าล้านบาทครับ มาดู factor กันนะฮะอย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปนะครับว่าวันนี้เรามี 5 ปัจจัยด้วยกันที่ต้องจับตามองครับ ปัจจัยแรกเลยฮะนั่นคือในส่วนของแผนการกระตุ้นท่องเที่ยวนะครับซึ่งมีศักยภาพเนี่ยนะครับถึง 8 แห่งด้วยกัน และยังมีการยกเลิกครับในส่วนของวีซ่าท่องเที่ยวจีนและไต้หวัน จุดนี้น่าจะหนุนรายได้นะครับถึง 2 ล้านล้านบาทตามเป้าได้ และเป็นปัจจัยบวกนะครับหนุนหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวและโรงแรมอย่างเช่นเอราวัณหรือมินท์ไมเนอร์อินเตอร์นะครับปัจจัยที่2ครับการตั้งสภาปฏิรูปและสภานิติบัญญัตินะครับและพิจารณาโครงการการลงทุนขนาดใหญ่อย่างที่ผมได้เกริ่นนำไปนะครับโครงการสาธารณูปโภคนั้นยังมีการลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับเพียงแค่ตรงนี้มีการคัดกันอยู่ว่าอะไรก่อนอะไรหลังเท่านั้นนะครับ 3ครับคาดการผลประกอบการในกลุ่ม Real Sector นะครับกำลังทยอยออกมากันเนี่ยนะฮะโดย Consensus นะครับคาดว่า 97 บริษัท จะมีกำไรรวมนะฮะถึง 1.18 แสนล้านบาทครับเติบโตถึง 39% ครับซึ่งเป็นตัวแปรนะฮะที่สะท้อนถึงเศรษฐกิจไทยโดยรวมนะครับว่าผ่านจุดต่ำสุดตั้งแต่ไตรมาสที่ 1 ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปเนี่ยหุ้น Real Sector ครับน่าจะมีผลประกอบการในเชิงบวกได้ที่มีการทยอยประกาศกันออกมาในส่วนของไตรมาสที่ 2 นะครับ เด่นๆเลยครับ Quality House นะครับ Indorama Ventures นะครับพฤกษา Home Pro CPN Line and House ครับ Fund Flow ครับข้อที่ 4 นะครับไหลเข้าไทยอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมเกริ่นนำไปบาทแข็งโป๊กเลยนะฮะตอนนี้ 5 ครับปัจจัยต่างประเทศจับตาดูครับในเรื่องของยูเครนนะครับรวมไปถึงนะครับที่กาซาด้วยนะฮะในอิสราเอลปาเลสไตน์ด้วยนะครับว่าจะมีประเทศมหาอำนาจด้านไหนมาผลักหนุนด้านไหนกันบ้าง จุดนี้คือปัจจัยหลักครับ เอาละครับช่วงหน้ามาพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ
คุณรู้ไหม หลาย ๆ ประเทศไม่มีทั้งเทคโนโลยีและทรัพยากร แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่สิบปีในการพัฒนาประเทศ นั่นทำให้เรารู้ว่า ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะช่วยผลักดันประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้ แล้วทำไมประเทศไทยจะทำอย่างนั้นบ้างไม่ได้
เราเชื่อมั่นว่าความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะสร้างอนาคตใหม่
ใหม่แอป SCB ติดติด
ฝากถอนโอนจ่ายบิลคือแบบ เสร็จละ
ล้ำไปปะ
ชิลมากครับ
ติดติดเร็วมาก
ติดติดมันติด speed อ่ะ ติดใจติดติดแล้ว
โหลดเลยแล้วไปติดที่สาขาบริการล้ำๆจากไทยพาณิชย์
ใหม่ SCB Extra Platinum บัตรเดียวที่ให้คุณว้าวได้ทั้ง week กับคะแนนสะสมคูณ 2 ทุกวัน วันไหนๆคุณก็ ว้าว
SCB Extra Platinum คะแนนสะสมคูณ 2 เมื่อใช้จ่ายตรงวันตรงหมวด
เข้าสู่เบรกที่2นะครับท่านผู้ชมครับมาติดตามกันต่อนะครับว่าแนวโน้มการลงทุนในวันนี้และสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ในส่วนของหุ้นนะครับที่โดดเด่นในมุมมองของ AIRA นั้นจะเป็นหุ้นตัวไหนนะครับและอยู่ใน sector ไหน รวมไปถึงนะครับ fund flow ที่ผมได้เกริ่นนำไปว่ายังมีการไหลเข้ามาลง Equity ลงตราสารหนี้จนบาทนั้นแข็งโป๊กเลยเนี่ยนะฮะแข็งสุดในรอบ 7 เดือนนั้น จะมีแนวโน้มอย่างไร และ Domestic Play ครับปัจจัยภายในครับวันนี้นะฮะมีการประกาศนะครับว่าได้รับในส่วนของรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะครับจุดนี้น่าจะเป็นบวกมากกว่าลบหรือไม่นะครับพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในเบรกนี้นะครับคุณจิรดาเลขาพันธ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนปัจจัยพื้นฐานของบล.AIRA อยู่ในสายครับสวัสดีครับคุณจิรดาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัชราค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะคำถามยอดฮิตครับในส่วนของ SET Index ของเราเป้าปีของเราเท่าไหร่ครับ
ก็คือที่เราประเมินไว้ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 1550 นะคะ
ยังไม่ถึง 16นะฮะ
ค่ะ ยังค่ะ
อีก20จุดจะถึงแล้วนะครับคุณจิรดา
ค่ะค่ะก็อาจจะเป็นแบบว่าใกล้ถึงแล้วช่วงนี้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ปัจจัยภายในครับวันนี้ครับมีการรับในส่วนของรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาเป็นบวกมากกว่าลบไหมครับในมุมมอง sentiment
ค่ะคือเรามอง น้ำหนักเป็นบวกมากกว่านะคะก็คือเราจะมองไปที่เหมือนกับกรอบเวลาที่ทางคสช.เขากำหนดไว้อะค่ะก็จะเป็นไปตามที่เขาเคยพูดไว้อะค่ะตรงนี้ก็น่าจะสร้างความเชื่อมั่นได้นะคะ
ครับ ครับผม ครับผมคือยังตรงตามกรอบเวลาตั้งแต่
ว่าหลังจากนี้ใช่
day one ที่เขาประกาศไว้เพราะฉะนั้นก็ยังน่าเชื่อถืออยู่
ใช่ใช่ ค่ะค่ะ
นะฮะจริงๆปัจจัยภายนอกมีอะไรบ้างฮะที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดครับ
ประเด็นภายนอกก็คืออย่างนะตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเจนนะคะแต่ว่าก็คงจะมีประเด็นในเรื่องของตัวประชุมเฟดอาทิตย์หน้าแต่เราก็มองว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อตลาดเท่าไหร่เพราะว่าก็คือคงคาดการณ์กันนะคะว่าในส่วนของตัว
ครับ ครับ
QE ก็น่าจะลดลงตามที่เขาเคยบอกไว้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงมีการ price in กันก่อนหน้าที่จะมีการประกาศหรือประชุมอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ตอนนี้SET Index ของเรานะครับน่าจะเป็นการแกว่งตัวในเชิงไหนครับสำหรับสัปดาห์นี้ครับ
ก็คือเรามองยังเป็นเชิงบวกอยู่นะคะค่ะก็คือหลังจากที่เมื่อวานลดลงไปเนี่ยก็คงส่วนหนึ่งเนี่ยก็คงมาจากตัวของประเด็นนะคะที่ในตัวของ
ครับผม
การพิจารณาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องเลื่อนออกไปค่ะแต่เราก็มองว่ามันก็เป็น
ครับผม
sentiment นะคะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
คุณจิรดามองในส่วนของ conflict ที่เกิดขึ้นภายนอกประเทศฮะไม่ว่าจะเป็นยูเครนเองก็ดีหรืออิสราเอลปาเลสไตน์เองก็ดีมีผลกระทบต่อ sentiment ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือมันก็คงเป็นไปตามทั่วโลกนะคะค่ะแต่ว่าในส่วนถ้าเกิดสมมติว่าเราจะมองกลับมาเป็นผลดีก็คือตรงนั้นก็คือในตัวของราคาน้ำมันที่สูงขึ้นก็อาจจะส่งผลดีต่อตัวกลุ่มพลังงานบ้านเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมอาจจะส่งผลในส่วนของกลุ่มพลังงานของเราซึ่ง weight น้ำหนักค่อนข้างเยอะในตลาดเราด้วย
ใช่เข้ามา ถูกต้องค่ะ
นะฮะแล้วการประกาศผลประกอบการของแต่ละ
ค่ะ
sector ล่ะครับ
ค่ะ ก็จะทยอยประกาศไปจนถึงกลางเดือนหน้านะคะซึ่งเราก็มองว่าน่าจะยังมีแรงเก็งกำไรเข้ามานะคะทั้งในส่วนของผลประกอบการแล้วก็ตัวเงินปันผลนะคะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็รอดูเป็น
ค่ะ
sector ราย sector ได้
ใช่ค่ะ
นะครับมีหุ้นมี sector เด่นๆไหมครับที่ AIRA มองไว้
ที่เรามองไว้นะก็คืออย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มองว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยมันก็ ปรับเพิ่มขึ้นไปแล้วนะคะแล้วก็บางตัวเนี่ยอาจจะถึงตัว target ในปีนี้นะคะ
ครับผม
ก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า sentiment ตลาดเนี่ยค่อนข้างดีนะคะแต่ว่าการลงทุนนะคะที่เราอยากจะแนะนำเนี่ยก็คืออาจจะต้องมองข้ามไปจนถึงผลประกอบการในปีหน้านะคะที่เรามองว่าในตัวที่กลับมาเติบโตได้ในระดับปกติอะค่ะค่ะ
ครับผม อาจจะมีช่วงทำ correction ไหมครับหลังจากที่มีการ hit target price ไปแล้ว
ก็อาจจะมีบ้างแต่เราก็มองว่าก็น่าจะเป็นการเลือกลงทุนในหุ้นที่มีพื้นฐานดีก็ยังได้อยู่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้เด่นๆเลยครับหนึ่งตัวครับแนะนำตัวไหนครับ
ค่ะที่เราเลือกมาวันนี้ก็จะเป็นตัวของ Dynasty Ceramic นะคะหรือตัว DCC ใช่ใช่ค่ะก็ถือว่ามีความน่าสนใจแล้วก็เรามองว่าค่อนข้างปลอดภัยอะค่ะ
DCC ครับผม ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ก็ปันผลดีอย่างต่อเนื่องนะ
ปันผลดีต่อเนื่องทุกไตรมาสเลยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ประกาศออกมาเมื่อวานตอนเย็นนะคะก็มีการประกาศ
ครับ
ตัวเงินปันผลนะคะ 100% นะคะสำหรับในไตรมาส 2เนี่ยอยู่ที่78สตางค์อะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ศักยภาพในการเพิ่มกำลังการผลิตยังมีอย่างต่อเนื่อง
ยังมีต่อเนื่องก็คือเราก็มองว่าถ้าเกิดสมมติว่ากำลังโทษค่ะความต้องการกลับมาเป็นปกตินะคะตัว DCC เนี่ยสามารถที่จะพลิกกลับมาผลิตได้ทันทีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขามีไอ้ตัวช่องทางการจัดจำหน่ายของเขาเองนะคะแล้วก็กระจายอยู่ทั่วประเทศตรงนี้ก็คือสามารถที่จะเข้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายเขาได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ครับ ครับผมตัวนี้จริงๆแล้วนิ่งมานานนะคุณจิรานะ
นิ่งก็คือมันค่อยๆกระเถิบ
ครับ
คือตั้งแต่เราแนะนำมาต่อเนื่องมันก็สัก 2-3 เดือนนี้ก็ประมาณ 10% 10% กว่าแล้วนะคะค่ะ
ค่อยๆกระเถิบขึ้นมานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
หลังจากที่ปีที่แล้วนี่แทบไม่ขยับกันเลยนะฮะ
แค่ไม่ขยับเลยปีที่แล้วก็
แปรผันตามกันกับในส่วนของตลาดอสังหาริมทรัพย์ทั้งบ้านมือหนึ่งและมือสอง นะฮะ
ส่วนใหญ่น่าจะเป็นบ้านมือสองมากกว่านะคะแล้วก็ตลาดของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ตลาดต่างจังหวัดนะคะตัว
ครับ
ลูกค้าหลักของเขาเนี่ยจะเป็นที่มีรายได้จากการเกษตรซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าได้รับผลกระทบนะคะโดยเฉพาะในตัวของไอ้ตัวการรับจำนำข้าวที่ไม่ได้รับเงินอะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ
ก็คือหลังจากที่ปัญหานี้คลี่คลายอะค่ะแล้วก็สถานการณ์ต่างๆกลับมาเป็นปกติอะค่ะ
ครับ
ตลาดส่วนใหญ่ของเขาจะเป็นตลาดซ่อมสร้างอะค่ะ
ครับซ่อมสร้างนะก็จะเป็นมือสองนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ครับในส่วนของการปันผลครับปีนี้มีการประเมินสักเท่าไหร่ครับ 6-7% เหมือนเดิมไหมฮะ
ก็คือทั้งปี57เนี่ย เราคาดว่าจะจ่ายที่ประมาณ 3.32 บาทนะคะครึ่งปีแรกก็คือจ่ายไปแล้วครึ่งหนึ่งก็คาดว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งในครึ่งปีหลังแล้วก็ปี58เนี่ยเราประเมินไปที่
ครับผม
3.65 บาท
ครับผม
ค่ะ
กราฟที่เห็นบนหน้าจอนี้คือในส่วนของการเทียบยอดขายกับกำไรที่สามารถสร้างได้หรือ net profit นั่นเองนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับผ่านแปรผันกันตามกันไปนะฮะเอาละครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ
DTC ครับ target นะฮะในส่วนของราคาทั้งปีครับเท่าไหร่ครับ
ค่ะเราปรับไปในปี58ไปเลยนะคะอยู่ที่ 66 บาทค่ะ
ครับผม มองข้ามไปเลยอย่างที่คุณจิรดาบอกนะฮะว่าบางตัวฮิต target ไปแล้วในปีนี้แล้วเรามองปี 58 กันเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะอย่างที่เห็นบนหน้าจอครับ66
ใช่ ค่ะ ค่ะนะคะ
บาทต่อหุ้นอันนี้ปี 58 ย้ำอีกครั้งนะครับ
ค่ะปี58ค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณจิรดาครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณพัชราค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับผม จาก AIRA นะครับในส่วนของทางด้านการลงทุนนั้นลองจับจังหวะการลงทุนนะครับในส่วน DTC เองนะครับเป็นหุ้นปันผลที่ดีนะครับเพราะปันผลอยู่ 6-7% 6-7% ตลอดนะครับปีที่แล้วแม้ว่าราคาจะนิ่งเองก็ดีแต่ยังมีปันผลออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับและปันผลเป็น semi-annual ด้วยนะฮะก็คือปีละ2ครั้งนั่นเองนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปในเบรกนี้นะก่อนปิดเบรกนะครับเรามีประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะในเรื่องของการลงทุนผ่านตราสารหนี้นะครับ PTTGC หรือ PT Global Chemical นะครับมีการเสนอขายหุ้นกู้นะครับอายุ 7 ปี อัตราดอกเบี้ย 4.5% ต่อปีนะครับ โดยจะเสนอขาย 2 ช่วงด้วยกัน 28-29 กรกฎาคมรอบแรกนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ PTTGC 144A และ 4-7 สิงหาคมสำหรับนักลงทุนทั่วไปที่ไม่ได้ถือตัว 144A มาก่อนเนี่ยนะครับจองซื้อได้นะครับที่สาขาของธนาคารกรุงเทพกรุงไทยกสิกรไทยและไทยพาณิชย์ทั่วประเทศนะครับก็ลองสอบถามรายละเอียดได้ที่ call center ได้นะครับ เอาละครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาดูการลงทุนผ่านกองทุนรวมพักสักครู่ครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน PTT Global Chemical หนึ่งใน 10 บริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก DJSI
รองเท้าคู่นั้นนะเซลล์60% 1,000 กว่าบาทเองแต่ฉันว่าต้องรีบไปนะไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดอ่ะ ใช่ เจอกันรีบมานะ เฮ้ย
การช่วยชีวิตคนง่ายนิดเดียว ร่วมบริจาคเพื่อสถาบันการแพทย์สยามินทราธิราชเพื่อคนไทยทุกคน ศิริราช 9 มงคล
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาพูดคุยกันต่อนะครับกับอีกหนึ่งแขกรับเชิญของเรานะครับในเรื่องของการลงทุนผ่านกองทุนรวมรวมไปถึงนะครับ fund flow ในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกกันนะครับว่ามีเข้ามาค่อนข้างมากจะยังมีอย่างต่อเนื่องหรือไม่ปัจจัยภายนอกประเทศครับที่เป็นปัญหาเกิดขึ้นกันอยู่เนี่ยนะครับจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อ sentiment การลงทุนนะครับทั้งในตลาดยุโรปตลาดเกิดใหม่อย่างของเราหรือแม้แต่ตลาด develop แล้วอย่างยุโรปอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับที่ fund flow ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นธีมในการลงทุนเนี่ยนะครับพูดคุยกันนะครับกับคุณอเสนการบริสุทธิ์นะครับผู้จัดการกองทุนอาวุโสของบลจ.อเบอร์ดีนสวัสดีครับคุณอเสนครับ
สวัสดีครับ
ครับ fund flow ช่วงนี้ยังมีเข้ามาใน emerging market อย่างต่อเนื่องต่อไหมครับ
ผมว่าช่วงนี้นี่ก็ยังมี fund flow เข้ามานะครับ ก็ปัจจัยที่พูดว่าเกิดจากอะไรนี่ยังพูดยากนะครับเพราะว่าถ้าดูก็ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วใช่ไหมตั้งแต่เดือนนี้ทั้งเดือนนะฮะ
ครับ ใช่ฮะ
ที่เห็นว่าตัวเลขflow net buy เข้ามา แต่ก็อาจจะเป็นต่างชาติที่เห็นว่าที่เกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่แล้ว
ครับ
ปฏิวัตินี่ไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลมาก ซึ่งก็ทำให้นักลงทุนกลับมาดูเมืองไทยอีกทีหนึ่ง
ครับผมคือทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนที่ทางด้านคสช.มีการประกาศไว้นะฮะการลงทุนระบบสาธารณูปโภค infrastructure ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องการท่องเที่ยวก็เริ่มกลับมาดีขึ้นจุดนี้ก็เลย
ครับ ผมว่าส่วนหนึ่งคือว่าตลาดไทยก็ perform ดีใช่ไหมตั้งแต่ต้นปีก็เพิ่มมาเกือบ 18% แล้วก็ตั้งแต่คสช.ตั้งแต่ปฏิวัติก็ขึ้นมาเกือบ
ครับผม
8% ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็เห็นว่า มีโอกาสมีแนวโน้มที่ดีโดยเฉพาะครึ่งหลังของปีนี้
สังเกตได้จากเงินบาทที่แข็งค่าไปแตะ31บาท95สตางค์อีกครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ ใช่ไหมครับแข็งกันทีเดียว
ใช่ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นคุณรอเสมองว่ายังมีโฟลว์เข้ามาอย่างต่อเนื่องได้ผลักดันดัชนีเซ็ตของเราให้ขึ้นต่อได้
ผมว่าศักยภาพของตลาดหลักทรัพย์ยังมีอยู่ก็อยู่ที่แนวโน้มของ ตลาดครึ่งหลังใช่ไหมฮะเศรษฐกิจทางคนทั่วไปก็คาดว่าจะโต 30% ก็ทำให้ปีนี้ทั้งปีโตถึง
ครับผม
0.5% นะ GDP ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ก็กลับไปดูว่าบริษัทจดทะเบียนเนี่ยกำไรนี่จะเพิ่มตาม GDP ที่ดีขึ้นหรือเปล่า
ครับผม
so far ไตรมาส 2ก็เริ่มประกาศ earnings มาแล้วแบงก์ก็เริ่มเมื่อ2อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็บริษัททั่วไปก็เริ่มอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า
ใช่ครับ
so far ก็ in line นะฮะก็ยังดูว่าแนวโน้มยังดีสำหรับครึ่งปีหลัง
ก็ยังขนานกันอยู่กับที่มีการคาดการไว้ Key Factor หลักๆที่เหลือของปีนี้ต้องจับตาดูอะไรครับ
ครับ ที่ผมกังวลคือเรื่องราคานะฮะเพราะว่า so far เราก็ไม่ได้ expect ว่ากำไรจะดีอะไรมากสำหรับบริษัทจดทะเบียนปีนี้
ครับ
ก็เห็นว่าถึงตลาดที่ขึ้นมา 17% ตั้งแต่ต้นปีนี้ก็ทำให้ PE ของเรานี่ จริงๆก็เทียบเกือบเท่ากับเมื่อพฤษภาของปีที่แล้วฮะตลาดบ้านเราก่อนที่เฟดเริ่มประกาศ
ครับ
tapering
ครับผม
หมายความว่าก็ไม่ถูกเหมือนกันแล้วก็กลับไปดูว่า assumption เรายังถูกต้องหรือเปล่า ก็กลับไปดูว่าบริษัท
กลับไปเท่าตั้งแต่ก่อนช่วงชุมนุมก่อนการเหตุการณ์การเมืองเกิดขึ้นอีก
ถูกต้องครับก็ต้องดูว่าearnings เรามา support PE อย่างนี้ได้หรือเปล่า
งั้นต้องรอดูว่าการประกาศผลประกอบการไตรมาส3ต่อไป4ต่อไปจะเป็นอย่างไร
ครับ
ครับผมแล้วปัจจัยภายนอกล่ะครับคุณอเสียงครับ
ผมว่าภายนอกยังไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
อาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างอินโดที่มีประกาศเรื่องเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็มี factor ที่ดีทำให้ตลาดหุ้นนี่ขึ้นเกือบ 20% อีกประเทศหนึ่งที่เปรียบเทียบกับไทยก็คือฟิลิปปินส์
ครับผม
ซึ่งก็ไม่ได้มีข่าวอะไรใหม่ๆก็เป็นต่อเนื่องของเศรษฐกิจของ infrastructure spending เพราะเวลานักลงทุนต่างชาติมาดูเมืองไทยก็ต้องเปรียบเทียบเหมือนกันกับอีกสองตลาดนี้แต่ so far ผมว่าเมืองไทยก็ยังมี story ที่ดีถ้าดูจาก สิ่งที่คสช.เทตั้งขึ้นมาแล้วก็มีแผนที่จะทำ
ครับผม จังหวะในการเข้าลงทุนกองทุนรวมช่วงนี้คุณอเสียและทีมงานอเบอร์ดีนแนะนำกองประเภทไหนครับ
ผมก็อาจจะมี bias นิดนึงผมเป็น fund manager หุ้นก็ต้องเชียร์หุ้นต่อไป
Equity
แต่ว่าไม่ใช่ว่าตลาดอาจจะแพงแต่ว่าต้องดูที่รายบริษัทรายตัวนะฮะเพราะว่า
ครับ
ทุกโอกาสก็มีโอกาสที่ดีโอกาสที่ไม่ดีใช่ไหมฮะเราก็ดูที่หุ้นแต่ละตัวว่ามันก็มีหุ้นขึ้นหุ้นลงราคาใช่ไหมเราก็ดูว่า
ครับ
fundamental ของหุ้นนี้ดีหรือเปล่าอาจจะมีข่าวอะไรที่
ครับ
ทำให้หุ้นตกแต่ว่าเราก็เรียกว่า fundamental ไม่เปลี่ยนเราก็ซื้อต่อไป
เนี่ย
ก็เป็นสไตล์การลงทุนของเราทางอเบอร์ดีน
ครับอย่างที่เห็นบนหน้าจอนะฮะเมื่อกี้สักครู่นี้เดี๋ยว take กราฟิกขึ้นอีกครั้งหนึ่งนั่นคือในส่วนของผลประกอบการของกองทุนที่เป็น LTF จากอเบอร์ดีนนะครับก็เป็นลงทุนในหุ้นนั่นแหละ
ครับ
Equity นั่นแหละนะฮะดูนะมูลค่าหน่วยนะครับนะเมื่อวานนี้44
ใช่ครับ
บาทใครสนใจลงทุนได้แล้วสามารถลดหย่อนภาษีนะฮะที่มีรายได้พึงประเมินไปต้องเสียอยู่แล้วเนี่ยนะครับนะฮะก็ขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับคุณอเสนะครับจากทางด้านอเบอร์ดีนนะฮะก็ลองจับจังหวะการลงทุนดูนะครับแม้ว่าหุ้นจะมีการปรับตัวขึ้นมามากอย่าลืมนะครับลงทุนผ่าน LTF นั้นอย่ามองว่าวันนี้หรือปีนี้เท่านั้นต้องมอง3ปีอีก2วันหรือ5ปีปฏิทินยังมีจังหวะนะครับในการที่จะปรับขึ้นได้นะครับอย่ามองสั้นๆนะครับเอาละครับก่อนจากกันไปเรามีในส่วนของเกมมาให้ร่วมสนุกกันนะครับมีบัตรนะฮะจากในส่วนของสัมมนาดีๆนะครับ The Four Elements Stocks นะครับหุ้น4ธาตุที่จะมาเปิดประเด็นในความเป็นตัวตนของคุณในแต่ละธาตุนะครับโดยหมอช้างหมอดูไฮโซนะครับกับวิธีการเล่นหุ้นหรือลงทุนในหุ้นแบบสำเร็จรูปที่เหมาะสมกับตัวคุณโดยคุณวชิระเมธนะครับธเนศสถิตพงษ์เนี่ยนะฮะกูรูกราฟิกเทคนิคนะครับก็มีทั้งหมด10ใบด้วยกันนะฮะราคา 1,700 กว่าบาทเนี่ยนะถือว่าโอเคทีเดียวเลยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับร่วมสนุกกันได้ไปที่แฟนเพจของรายการรวยหุ้นนะครับลอง search นะครับคำว่ารวยหุ้นนะครับแล้วก็ลองมาคอมเมนต์กันนะครับว่าท่านเลือกลงทุนในกองทุนประเภทไหนหรือลงทุนในตราสารประเภทไหนเท่านั้นครับ10ใบด้วยกันนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการรวยหุ้นแล้วนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมพัชระและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ